ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ แล้วก็ธรรมสวัสดีพี่เณรน้องเณรโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาทุกรูปนะครับ และขอเจริญพรไปยังอาจารย์ฆราวาสทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้ ในช่วงนี้นะครับ ผมเห็นพี่เณร หลายรูปนะครับ หันมา ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และมีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บได้มากขึ้นนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าหนาว อากาศก็ค่อนข้างจะแปรปรวน ซึ่งการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่ง ย้อนวัยก่อน ช่วงที่ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ผมไม่เคยเล็งเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเลย ผมใช้ชีวิตโดยประมาทมาตลอด ครั้งหนึ่งผมเคยเข้าโรงพยาบาล ซึ่งผมต้องได้การทำการรักษาเป็นเวลา เกือบเดือน เกือบเดือน เพราะผมเป็นโรคภูมิแพ้ ซึ่งผมก็ต้องได้รับการผ่าตัด ผมต้องได้ทนทุกข์ทน บาดแผลทน ความเจ็บปวด จึงทำให้ผมรู้สึกเศร้าใจมาก เพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังอดทนเจ็บปวดอย่างนี้ มันเป็นเพราะสิ่งที่ผม เรียกว่าอ่อนแอครับ ผมจึง หันลองมาออกกำลังกายเพื่อ เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ไม่ต้องเป็น เป็นหวัด เพราะว่าก่อนช่วงที่ผมจะเข้าโรงพยาบาล ผมรู้สึกว่าผมเป็นหวัดบ่อยมาก รู้สึกว่ามีอาการคัดจมูก เป็นอาการของภูมิแพ้กำเริบบ่อยมาก ผมจึง หันมาออกกำลังกายเป็นเวลา แปด เดือน ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมมีความแข็งแรง รู้สึกว่า อาการที่เคยเป็นภูมิแพ้ก็จะไม่กำเริบขึ้นมาอีก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การออกกำลังกายนั้น ผมเห็นว่า มีแต่ได้กับได้นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายนอกจากจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ยังทำให้สุขภาพจิตเราแข็งแรงอีกด้วย ยังทำให้ผิวพรรณเราผ่องใส ทำให้มีอารมณ์ดี นะครับ การออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ ผม อยากแนะนำให้ ทุกคนที่ยังไม่ เคยออกกำลังกายลองมาเปิดใจออกดู เพราะว่าการออกกำลังกายนั้นมีแต่ได้กับได้ครับ ผมจึงอยาก แนะนำให้ พี่เณรน้องเณรทุกรูปนะครับ หันมาสนใจสุขภาพนะครับ เพื่อ ความ แข็งแรงของเรานะครับ สิ่งสุดท้ายนี้ที่ผมจะฝากนะครับ เป็นพุทธพจน์ว่า อโรคยาปรมาลาภา ผู้ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับผมครับ